สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป part สองของโครงสร้างเซลล์ eukaryotic cell แล้วก็ organelle เนาะ part ที่แล้วพี่ได้พูดถึง endomembrane system แล้วก็ nucleus นะครับ part นี้พี่จะมาพูดถึง endosymbiosis เนาะ แล้วก็เรื่องของส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ แล้วก็กลุ่ม cytoskeleton นะครับ มีอะไรไปชมกันเลยสวัสดีครับ พี่ชื่อพี่หมอปันนะครับ จาก Channel Bio หนึ่งศูนย์หนึ่ง Basic Biology Easy to Learn วันนี้เรามาต่อเรื่องของเซลล์ part สองกันเลย ต่อไปพี่จะมาพูดถึง Endosymbiosis theory นะอืมหรือพวก Endosymbiont เป็นทฤษฎีที่อธิบายที่มาที่ไปของไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์นะครับ เดิมเราเชื่อว่าไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อยู่เดี่ยวๆของมันเนาะ แต่ยูคาริโอตเซลล์ของเราเนี่ยมันไม่สามารถสร้างพลังงานของตัวเองได้ มันอยากได้แบคทีเรียพวกเนี้ยมาเป็นพวกของมันเนาะ เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้ มียูคาริโอตเซลล์อยู่เนาะ มีไมโตคอนเดรีย ตอนนั้นมันยังมีเยื่อหุ้มชั้นเดียวของมันนะ และคลอโรพลาสต์นะ เจ้ายูคาริโอตเนี่ยมันก็อยากได้นะครับ มันก็เลยกินเข้ามาด้วยวิธีการ phagocytosis นะ เกิดการเว้าของ membrane นะครับ ไมโตคอนเดรียนะ คลอโรพลาสต์ แล้วมันก็ได้เจ้าไมโตคอนเดรียเนี่ยมาสมใจนะคลอโรพลาสต์ก็เช่นกันเนาะ เหมือนกันเลย ขออนุญาต copy ชึบ โดยสาเหตุที่เราเชื่อว่าเจ้าไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เนี่ยมันเป็นแบคทีเรียของมันมาก่อนเนี่ย มันมีทั้งหมดสามข้อเนาะอืม ข้อแรก นั่นก็เป็นเพราะว่า organelle เหล่านี้มีเยื่อหุ้มสองชั้น ชั้นหนึ่งมาจากของตัวมันเอง และอีกชั้นหนึ่งมาจากการเกิด endosymbiosis เนาะ ก็คือการกินเข้ามานี่แหละเนาะ สอง เจ้าไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของมันเองเป็น circular ดี เอ็น เอ เนาะ ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ที่พบในพวกโปรคาริโอตเนาะ มันสามารถแบ่งตัวเองได้ด้วย ผลิตโปรตีนเองได้ และข้อสาม มันมี ไลโบโซม ขนาด เจ็ดสิบ เอส เนาะ ของมันเอง ดังนั้น ที่พี่บอกว่า ทำไมยูคาริโอติกเซลล์เนี่ยถึงได้มีไลโบโซมสองแบบทั้ง เจ็ดสิบ เอส และ แปดสิบ เอส คือของมันเองเนี่ยเป็นแบบ แปดสิบ เอส เนาะส่วน เจ็ดสิบ เอส เนี่ยจะอยู่ในไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์นะครับ เรามาดูไมโตคอนเดรียกัน ไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็น organelle ที่มีเยื่อหุ้ม สองชั้น ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมี เป็น เอ ที พี เนาะ ส่วนประกอบของมันเนี่ย ผิวชั้นนอก จะเรียบๆแบบนี้ เราเรียกตรงนี้ว่า outer membrane และผิวชั้นใน จะมีรอยพับ รอยย่นนะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเกิด oxidative phosphorylation นะฮะ เราเรียกผิวชั้นในว่า inner membrane หรือเยื่อหุ้มชั้นในเนาะ และ ระหว่าง membrane สองชั้นเราเรียกว่า intermembrane space ในเยื่อหุ้มชั้นในเนี่ยรอยพับเหล่านี้เนี่ยเพื่อเพิ่มพื้นที่การเกิด oxidative phosphorylation เนี่ยเราเรียกว่า cristae นะ และ ของเหลวข้างในเนี่ยที่มีลักษณะ คล้ายๆไซโตซอลของเซลล์เนี่ยเราเรียกว่า matrix เนาะ โอเค organelle ที่พี่จะพูดถึงตัวถัดไปเนี่ยได้แก่คลอโรพลาสต์เนาะ ไอ้เจ้าคลอโรพลาสต์เนี่ยเป็น organelle ที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นเนาะ พบใน ยูคาริโอติกเซลล์ ที่สังเคราะห์แสงได้ ก็คือไม่พบในเซลล์สัตว์นั่นเอง เพราะว่าสัตว์ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เนาะ ทีนี้ไอ้เจ้าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน อย่างที่พี่เคยสอนไปเมื่อคลิปก่อนๆเนาะ ก็คือมันเป็นแบคทีเรีย แต่มันสังเคราะห์แสงได้ ประเด็นก็คือมันไม่มีคลอโรพลาสต์นะ คลอโรพลาสต์จะพบในยูคาริโติกเซลล์เท่านั้นนะครับ หน้าที่ของมันก็คือ โฟโตซินเทซิส หรือสังเคราะห์แสงนั่นเอง ภายในตัวมันเองเนี่ย มาดูชัดๆ ชึบ จะมีเยื่อหุ้มสองชั้นเนาะ ชั้นนอกเราเรียกว่า outer membrane เนาะ ชั้นในเราเรียกว่า inner membrane ซึ่งภายในเนี่ยจะมีเยื่อหุ้มแบบพิเศษเนาะ เป็นระบบพิเศษเรียกว่า thylakoid membrane system เนาะ เป็นเหมือนกับเหรียญมาทับกัน ไอ้หนึ่งเหรียญเนี่ย แค่หนึ่งเหรียญนะ เราเรียกว่าไทลาคอย ส่วนไอ้กองเหรียญที่ทับๆกันเนี่ย เป็นกองใหญ่เนี่ย เราเรียกว่า กรานุม แล้วก็ไอ้ตรงที่เชื่อมระหว่างกรานุมสองอันเนี่ย เราเรียกว่า ไทลาคอย สโตรมา แล้วภายในคลอโรพลาสต์เนี่ย มันก็จะมีของเหลวเนาะ ซึ่งในไมโตคอนเดรียเราจะเรียกว่าไมโตคอนเดรีย matrix ใช่ไหมครับ ของคลอโรพลาสต์เราจะเรียกว่าสโตรมา มีตัว R นะ อย่าสับสนกับปากใบที่ไม่มีตัว R เนาะ อืม แล้วภายในคลอโรพลาสต์เนี่ย ก็จะมีเม็ดสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์เนาะ ไอ้เจ้าคลอโรฟิลล์เนี่ย มันจะสะสมอยู่ตรงบริเวณ thylakoid membrane เนาะ อืม ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเป็น photosystem ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับนะ โครงสร้างของเซลล์อันถัดไปที่พี่จะพูดถึงเนี่ย พี่จะพูดถึง cytoskeleton เนาะ เหล่านี้ เนื่องจากพี่วาดเป็นสีเหลืองมันอาจจะจางไปนิดหนึ่งพี่ก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ จะได้มองเห็นง่ายๆเนาะ cytoskeleton เป็นโครงสร้าง ที่ค้ำจุนเซลล์ เนาะ ทำให้เซลล์มันมีความแข็งแรงมากขึ้นมีความเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ cytoskeleton เนี่ยประกอบไปด้วย สาม อย่างย่อย ซึ่งพี่จะสอนตั้งแต่อันที่ใหญ่ที่สุดก่อนก็คือ microtubule หน้าที่ของ microtubule เนี่ย เป็นโปรตีน ที่เกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของ organelle เนาะ ปกติ organelle จะเคลื่อนที่ได้เนี่ยไม่ใช่มันลอยไปลอยมาแบบมั่วๆเนาะมันต้องมีสิ่งนำทางที่เป็นคล้ายๆรางรถไฟ microtubule เนี่ยก็จะเป็นโปรตีนตัวนั้นที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนรางให้ organelle ต่างๆเนี่ยเคลื่อนที่ไปไม่ว่าจะเป็นพวก food vacuole หรือว่าไลโซโซมอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอาศัยการเคลื่อนที่ผ่าน microtubule หมดเลยเนาะสิ่งนั้นเราเรียกว่า motor protein อ่า ต่อไปที่เรามักจะคุ้นกันก็คือเป็นองค์ประกอบของ cilia และ flagella เนาะ ไอ้เจ้า cilia แล้วก็ flagella เนี่ยทำหน้าที่กับการเคลื่อนที่ของเซลล์แล้วก็การโบกพัดสาร ที่ผ่านเข้ามาใกล้ๆเซลล์เนาะเออแล้วก็มันจะมีการเรียงตัวแบบ เก้าบวกสอง เก้าบวกศูนย์ อะไรตรงนั้นน้องสามารถไปหาเรียนอย่างละเอียดได้นะครับ ต่อไป จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้าง spindle fiber ซึ่งตรงนี้เนี่ย เจ้า spindle fiber ในเซลล์สัตว์เนี่ยมันเกิดมาจาก แท่งสองแท่งที่เรียงกันอย่างนี้ เราเรียกแต่ละแท่งนี้ว่า centriole และเรียก ไอ้ทั้งหมดนี้ว่า centrosome ซึ่งมันจะสร้าง spindle fiber ออกมาช่วยในกระบวนการแบ่งเซลล์เนาะน้องๆค่อยไปเรียนอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับ แล้วก็หน้าที่ของมันก็ต้องมีการค้ำจุนเซลล์เนาะ ต่อไป เป็น cytoskeleton ที่มีขนาดรองลงมานะครับเรียกว่า intermediate filament ชื่อมันก็บอกเนาะ intermediate ก็ต้องอยู่ตรงกลางนะครับไอ้เจ้า intermediate filament เนี่ยจะเป็น โปรตีนที่มีความค่อนข้างจะเสถียรมีความแข็งแรงเนาะเพราะงั้นมันจึงเป็นโปรตีนที่มักจะพบในส่วนของ เล็บ ผม เขาสัตว์ เนาะ พวกโปรตีนที่ค่อนข้างมีความเสถียรเนาะตรงบริเวณที่ต้องการความแข็งแรงตรงนั้นจะมี intermediate filament มากนะครับ สุดท้าย เล็กที่สุดเนาะ microfilament ไอ้เจ้า microfilament เนี่ย มีขนาดเล็กที่สุด แต่หน้าที่มันไม่เล็กเลยเนาะหน้าที่ของมันได้แก่เกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ ของ เซลล์กล้ามเนื้อ หรือที่น้องๆคุ้นกันในเรื่องของแอคตินเนาะมันเป็น microfilament ทำงานร่วมกับไมโอซินเนาะ และเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบ amoeboid movement และ pseudopodium ไปจนถึงการเกิด cyclosis นะ หรือ cytoplasmic streaming เป็นการหมุนวนของ cytosol ภายในเซลล์ปกติเวลาเป็นเซลล์เนี่ยเนาะอันนี้สมมุติเป็น nucleus นะครับไอ้เจ้า cytosol เนี่ยมันจะหมุนวนไป อย่างนี้ที่เป็นของเหลวในเซลล์เนาะการที่มันจะหมุนได้เนี่ยมันอาศัยการทำงานของ microfilament นะครับนะ ก็สำหรับ cytoskeleton คร่าวๆก็ประมาณเท่านี้เนาะ ถัดไปเรามาดูส่วนที่เรียกว่าส่วนห่อหุ้มเซลล์เริ่มจาก cell wall ก่อน cell wall เนี่ยเราจะพบในเซลล์พืชแล้วก็พวก fungi เนาะจะไม่พบใน animal cell นะครับ นี่วาดใส่เข้าไปเลย Cell wall เนี่ยจะมีรูๆไว้สำหรับให้สารผ่านเข้าออกเนาะเราเรียกตรงนี้ว่า plasmodesmata พบใน plant พืช สาหร่ายเนาะ ส่วนประกอบหลักได้แก่ เซลลูโลส และพวก fungi ส่วนประกอบหลัก ได้แก่ ไคติน ทำหน้าที่ เสริมความแข็งแกร่ง ให้เซลล์ เนาะ อืมไม่พบในเซลล์สัตว์นะ ระหว่างเซลล์เนี่ยมันจะมีเซลล์อื่นอีกใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสมมติเป็น cell wall ของเซลล์อื่นเนาะอืมอันนี้ก็เป็นเซลล์เขาชุบอ่า ระหว่างระหว่างตรงนี้เนี่ย ที่กั้นระหว่างเซลล์อะ ที่กั้นระหว่างเซลล์เราจะเรียกว่า middle lamella ประกอบไปด้วยพวกเพคตินเนาะ ช่วยให้เซลล์แต่ละเซลล์ยึดติดกันนะครับนะ สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปวิดีโอของพี่สามารถกดติดตามกด subscribe เอาไว้ได้ พี่จะมาลงความรู้ดีๆ อย่างนี้ให้น้องๆเรื่อยๆ อ่าแล้วก็ ต่อไปพี่อาจจะทำคลิปแบบสอนพิเศษลงเนื้อหาที่ลึกขึ้นเนาะแล้วก็สอนเนื้อหาบางอย่างที่ไม่ได้สอนใน YouTube นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ